อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Way of g i l l a n จากค่าย PG วันนี้อยู่กับน้องโกยเช่นเคยมาตามสูตรสล็อตนะครับ ว่าเกมนี้มีโอกาสที่จะแตกสูงก็เลยมาซัดที่ทุน 900 บาทครับผม เพิ่ม bet ไปเลยที่ 10 บาทครับ วันนี้นะ มาตามสูตรสล็อตนะครับสำหรับใครที่อยากใช้สูตรสล็อตฟรีเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้ว ลองไปดูกันได้นะครับผมสูตรสล็อตฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ บอกอัตราการแตกของเกมสล็อตนะครับว่าเกมไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะรางวัลสูงบ้าง นึกว่าจะเข้า scatter เมื่อกี้ก็นั่งลุ้นอยู่ว่าจะเข้า free game ขายอีกตัวเดียวเองนะ โอ้โหเสียดายนะ ไม่เป็นไรนะครับไปต่อ move on สวยเอาไหลอีกได้มุ้ยค่ะ10ตัวเดียวเท่านั้นเองครับ เอเข้าพอดีครับ อุ้ยดอกนี้ จุกจุกไปดีเอ้ยเงินรางวัลก้อนโตนะครับ super mega ไปเลย537โอเคมันค่อยๆมานะ bet นี้ไม่กี่นาทีกำไรมาตอนนี้เท่าตัวแล้วคุณผู้ชม free game ไม่เข้าวะอีกนิดเดียวเอง สวยครับไปต่อเข้าดีเกินวันนี้แล้วเข้า free game ด้วยครับเงินรางวัลก้อนโตนะครับสำหรับ433ครับคุณผู้ชม มารอบละ400 400อย่างนี้น้องโกะก็หวานเจี๊ยบสิครับมา9หมุนนะครับแล้วคูณเพิ่มทีละ3โคตรดีครับผมอันเนี้ยดีไปต่อครับผมดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่ข้างในด้วยนะครับมันจะไหลไม่ไหลเจไม่เข้าอ่ะปล่อยแม่ง สวยครับ J แถวแรกโอ้โหไม่ตกมาวะ J แถวแรกครับผม ซึม A แถวแรก ขอร้อง Q เข้าพอดีครับ ทีนี้น่าจะลุ้น A ได้ง่ายๆ <laughs> ไม่เข้าเฉย สวย อีก3หมุนนะครับเหลือ3หมุน ยังไงสิ อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายนะครับ ซึบซึบซึบ เงินรางวัลรวมนะครับในรอบนี้ซัดไป103บาท ไปต่อครับ ยังไม่เลิกนะมันเข้าดีขนาดนี้เพิ่มเบ็ดไปเลยที่30บาท auto ไป30ที สวย โอ้ยเพิ่มเบ็ดแล้วมันมาจัด ขาดโถแถวแรก นะตัวแพงด้วยคุณผู้ชม โอเค ไหลเรื่อยๆวายมาอย่างนี้ แล้ววายมาอีกอย่างนี้ รอบละ500 400นะโอเคเลยอะ เพิ่มเบ็ดแล้วอะไรดีๆมีดีขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่มีเกมอะไรมาแนะนำน้องโกนะครับสามารถแนะนำ น้องโกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย แนะนำชื่อเกมทิ้งชื่อเกมไว้นะครับผม600ถ้วนนะ กำไรรอบเมื่อกี้ทุนมา900นะครับ ยิ้มแป้นละนะครับ ไหลดีจัดนะ โอ้ยนึกว่าจะโอ้โหเสียดายเจนะครับขาดแถวแรกตัวเดียวเท่านั้นเองไม่งั้นได้มาเพิ่มอีกพันชัวร์ๆเรียงมาเต็มกระดานขนาดนั้นนะ โอ้ย เอาวะ ถุงทองโอ้ ทุนมา900กำไรมา 4,000 นะมาเล่นไป ทุน ถือว่ากำลังโอเคเลยนะครับ แล้วก็กำไรนี่แบบโคตรเยอะ โอ้ยขาด scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นมาเหอะขอร้อง มาเหอะขอร้อง scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นเองครับ ไหลก่อนเข้า free game แล้ว โอ้โหไม่เข้าอ่ะ อุตส่าห์ดักทางไว้ อุตส่าห์พูดดักไว้ก่อนแม่งไม่เข้าอ่ะ นึกว่าจะเข้านะครับ10แถวแรกสวยครับไหลดีจัดเค แถวแรกไม่มา ไหลดีเกินครับคุณผู้ชม ดูดิ ดูดิ ยังไม่เข้าเนื้อเลยนะเบ็ดมาเนี่ย ยังไม่มีอาการลดเลยนะครับมีแต่เพิ่มเด้อ หือ เอาอีกแล้ว ไหลอีกแล้วครับคุณผู้ชม สวย ค่า10แถว3ตัวเดียวเท่านั้นเองนะ โอเค ซึม โอ้ย ไปต่อครับ ขาด scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นมาเหอะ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  อุ้ยตัวสุดท้ายไม้ลุ้นเล่นๆนะครับ ไม้เสียวไส้เล่นๆมาตัวสุดท้ายด้วย โอเค8หมุนกับเพิ่มคูณนะครับ เพิ่มคูณทีละ2นะ ว่าวไป2ว่าวไป3นะครับ เฮ้ย เข้าที่เบ็ด30นะเว้ย เข้าที่เบ็ด30นะเว้ย อีก2หมุน ไหลเหอะ ทิ้งทวนหน่อยไหมอะ ทิ้งทวนหน่อยมาขอเยอะกว่านี้ได้ปะ โห เซ็งจัดนะครับเงินรางวัลรวมในรอบนี้นะครับสัตว์ไป90 บาท มันไม่จ่ายมันจ่ายผมมาเยอะละ ขอหมุนอีกสักนิดนึงนะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วนะครับ ซึบ ซึบเบ็ด40ครับผม10สวยอุ้ย ไหลเหอะ ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับก่อนที่มันจะดูดผมไปมากกว่านี้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า